ยังโชว์อยู่แม่นบ่ครับ
ครับยังโชว์อยู่ แต่ถนนลื่นเนี่ยบ่โชว์มันดับมันเป็นได้หายถ้าเป็นอาจจะเกียร์กระตุกจังว่าเปลี่ยนเกียร์มันเป็นดีดดี
นี่นะครับรถลูกค้า แจ้งว่ามีอาการไฟโชว์มากะมาเช็คโค้ดซะก่อนเบื้องต้น P0299 มีโค้ดเดียวนะครับ Turbo Charger ก็คือพวกไอ solenoid ควบคุมกระป๋อง wastegate นะครับ supercharger สภาพ boost ต่ำก็คือ solenoid อาจจะคุม boost บ่ได้ตามปกติ boost อาจจะสวิงหรือว่า boost ขึ้นน้อยจังซี่นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งหน้ารถกัน ปัญหาหลักๆเลยนะครับรถที่เป็นเทอร์โบ VGS หนึ่งเลย solenoid ควบคุมกระป๋องมันนะครับนี่ตัวนี้นี่นะครับ แล้วสังเกตได้อีกอย่างหนึ่งก็คือกระป๋อง wastegate นะครับ สังเกตเบื้องขามันเด้อขามันจะชักขึ้นลงขึ้นลงอยู่ตลอดเวลานะครับขามันจะบ่นิ่ง นี่แหละครับที่เฮ็ดให้ไฟเครื่องโชว์สาเหตุหลักๆก็คือ มาจากตัว solenoid ควบคุมกระป๋อง wastegate เดี๋ยวจะแจ้งอ้ายเพิ่นก่อนนะครับว่าจะ ทำการเปลี่ยน solenoid บ่หรือว่าจะแนะนำเป็น แปลงกระป๋องใส่กระป๋องแบบลมดันแปลงกระป๋อง remap ไปเลยนะครับ เพื่อที่จะจบมีให้อยู่2ทางเลือกหลังจากที่เช็คโค้ดไปนะครับก็แนะนำลูกค้าแปลงเป็นกระป๋อง wastegate นะครับนี่กระป๋อง wastegate จะแปลงเป็นแบบลมดันนะครับของเก่าใส่ solenoid ควบคุมแปลงเป็นกระป๋อง wastegate พร้อมอะแดปเตอร์ลมนะครับก็จะมีเพิ่มเติมล้างท่อร่วมไอดีนะครับคันนี้เลขไมล์ 200,000 กว่าโลเลยล่ะล้างท่อร่วมไอดีแล้วก็ทำการยกเลิกโค้ดพวกโค้ด EGR กับไอโค้ด solenoid กระป๋องนี่นะครับ solenoid turbocharger
ก็มาไปที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับท่อร่มไอดีคัน MU-X นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมในท่อร่มไอดีส่วนในรู port ก็จะดำประมาณนี้นะครับผมในรู port ไอดีเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดให้นะครับผมในรู port ไอดีและท่อร่มไอดีนะครับผม
สำหรับ ID ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ ยิงทราย สะอาดขาวๆใสๆเลย สำหรับแปรงกระป๋องนะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับใส่กับขาเดิมนะครับต้องคว้านนิดหน่อย ตอนนี้ก็ต่อสายบูทไว้ไปลองนะครับเวลาไปตั้งบูทนะครับแล้วตั้งบูทเสร็จแล้วก็จะถอดออกนะครับตอนนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับประกอบ ID นะครับก็ได้ทำการถอดมาล้างแล้วก็ยิงทรายให้นะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็ออกมาลองแล้วก็ลูกค้านะครับเดี๋ยวให้ลูกค้าลองขับเบิ่งนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงบ่นะครับการที่เขาเฮ็ดไปนะครับเป็นได้แน่ครับไอ้มันอยู่เก่าหรือว่ามันดีขึ้นบ่ครับ
เกียร์หนึ่งไปเกียร์สองดีขึ้นกว่าเก่าครับ
แล้วช่วงเกียร์3เกียร์4นี่ครับ
สามเกียร์สี่ดีบ่ค่อยรู้สึกปานใดครับ
มันซ้ำเก่าหรือว่ามัน drop ลงครับ
ซ้ำเก่า
ซ้ำเก่านะครับแล้วรอบต้นดีขึ้นนะครับ
ครับ
ก็สิประมาณนี้ครับว่ามันบ่ได้ remap แต่ remap จะขี่ดีกว่านี้เลยครับ
ครับ ตอนแรกขับมาเกียร์หนึ่งอ่ะมันจะบ่มีแรง เสียงเครื่องก็หูเลย
ดังแห้งครับ
ครับมันเป็นอื้อๆเสียงอื้อ
เสียง เฮ้ยไอ้ว่ามันกระตุกเป็นบ่ครับตอนมาทีแรก
ๆมันจะกระตุกตอนกระตุกจะกระตุกตอนที่ไฟขึ้น
ตอนไปถนนเดินโซ่นะครับตอนนี้ก็ทำการปิดเบิดแล้วครับเพราะว่ามันไอ้ซีน้อยมันตายนะครับ
ครับ ครับ
แล้วการล้างไอดีก็ถือว่าต่างจากเก่าหลายนะครับว่ามันบ่ได้ตันแห้งนะครับมันบ่คือพวก1.9นะครับถ้าพวก1.9มันไอดีเล็กมันสิตันแบบ50,000โลก็ตันแล้วครับพวกนั้น คือหายไปไหนใส่ครับนี่
อำนาจครับ
ผมไม่ได้อำนาจเลยผมนี่
มาแต่พนักงาน
เอาพน้าเอาทางฝั่งผมมีทางพน้ามันนะครับ
ครับ
ผมขึ้นไปทางปทุมราช ตังมาเห็ดนี่มาหรือว่ามาทำธุระครับโอ้
ตั้งไว้แล้ว
พอจากพน้ามากกับไกลเต๋อไปแล้วนี่เนาะบาง40 โลเนี่ยครับ40
ก็จับโค้ดเบิ่งเองล่ะก็ว่าคันอยู่บ้านก็น่าสิบ่ได้ซ่อมมา น่าสิซ่อมบ่ได้
ว่าเป็นสร้างกันบ่ครับ
บ่ครับก็พอเฮ็ดเลยคือ
อ๋อ
มีเครื่องมือเอาไว้เบิ่งเบื้องต้นมีเครื่องอ่าน OBD
แบบ เช็คเบื้องต้นได้นะครับ
ครับเช็คเบิ่งมันบ่น่ามีหยังก็เลยขับมาได้
ถ้าเป็นโค้ดพวกผิดปกติเนี่ยมันอยากบ่แล่นบ่ได้เลยให้เป็นเกียร์ออโต้ให้ไปบ่ได้เลยครับแต่เป็นโค้ดหลักๆมัน
ครับ ตอนมันเป็นถนนลื่นเข้าเกียร์ห้าบ่ได้
มันบ่เข้าให้มันบ่
บ่เข้า
คือเห็นในเฟซอยู่ครับที่ไหนมา
ครับตอนแรกตั้งใจว่าสิล้างไอดีอยู่แล้วก็ถามมาแต่ก่อนสงกรานต์มันมาเป็นพอดีมื้อวาน
บ่ได้มาเลย
อันนี้เป็นมื้อวาน
อันนี้เบิ่ง ID เพิ่นเลยบ่ครับตอนแกะออกมา
เบิ่งอยู่ครับ บ่ปานใด
บ่ปานใดนะครับ
บ่หลายครับ
เพราะพวกนี้มันบ่ค่อยตันที่ ID ปานใดครับมันสิตันอยู่ที่พอร์ต ID นะครับเพราะ ID มันใหญ่ครับส่วนนี้แต่ถ้าบางรุ่นบางคันมันตันก็ตันดีเลยครับพวก
อืม
สมัครเป็นข้อพวกไม่ตีกลับเลยนะครับครับสำหรับไอ้ MU-X กับเซฟที่รถนะครับก็จะมีราง ID นะครับก็เป็นกระป๋องนะครับคันนี้ไปพาลูกค้าไปลองมาแล้วละเมื่อกี้นี่ก็ลูกค้าว่ามันก็รอบต้นจัดขึ้นนะครับรอบดีขึ้นนะครับรอบเปลี่ยนเกียร์1 2ดีขึ้นเลยแล้วคันนี้ผมก็ตั้งบูธประมาณ16 17นะครับ อยู่ในรถเดิมๆนะครับก็สิพอดีขี่นะครับจำนี้บ่อยากให้ตั้งร้ายนะครับก็เช็คงานเรียบร้อยนะครับได้ส่งงานลูกค้าครับผม ครับก็เทียบที่ด้วยนะครับสำหรับไอ้ MU-X นะครับก็ถ้าสนใจนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับทางเพจ Facebook นัดอะไรซิ่งนะครับหรือว่าเข้ามาที่ร้านได้เลยนะครับที่ร้านนัดอะไรซิ่งนะครับข้างตลาดเจริญศรีนะครับบ่ว่าจะเป็นเทอร์โบนะครับล้อแม็กจางมีเบิร์ดนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้ครับผมขอบคุณครับ